ครับเพื่อนๆนักลงทุนนะครับ ก็เดี๋ยว วันนี้นะผมจะมาเล่าว่าเรื่องเกี่ยวกับ การบริหารจัดการเงินนิดหน่อยนะครับ ก็ หนี้เยอะนะหนี้เยอะ ตอนนี้เราอยู่ในยุคหนี้ครัวเรือนสูงใช่ไหมทีเนี้ยก็มีแต่คนบอกว่าหนี้เยอะหนี้เยอะให้หยุดก่อนหนี้ให้หยุดก่อนหนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้บอกวิธีนะครับ ในการแก้ไขนะเดี๋ยวผมลองดูนะ ก็เดี๋ยวให้ดูอันนี้ก่อนนะครับ ก็เพจของเรานะก็จะเกี่ยวกับการเงินการลงทุนนะครับซึ่งก็จะมีคอนเทนต์ที่เรียกว่าให้ดูเป็นแบบสมาชิกนะครับ กับให้ดูแบบฟรีนะ ก็เลือกดูได้เลยนะ ถ้าอยากสนับสนุนกันก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันผมก็ดีใจละนะครับ แต่ว่าถ้าอยากจะช่วยส่งเสริมกันมากขึ้นก็กดจอยตรงที่หน้าเพจตรงนี้นะครับ ก็จะมีให้เลี้ยงกาแฟนะครับ ก็มีเลี้ยงแบบ ห้าสิบ บาทกับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ มาเลี้ยงกาแฟกันนะครับ ซึ่งเลี้ยงกาแฟแก้วใหญ่เนี่ยผมก็จะมีอีบุ๊กฟรีให้หนึ่งเล่มนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนนะครับ การลงทุนในความรู้ผมเชื่อว่าเป็นอะไรที่น่าจะคุ้มนะนะนะครับ แล้วก็ผมก็จะแจกอีบุ๊กให้หนึ่งเล่มเท่านั้นนะครับ หนึ่งเล่มหนึ่งครั้งนะสำหรับคนที่เลี้ยงกาแฟแก้วใหญ่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ ก็หวังว่าคงจะติดตามกันนะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมมาเล่าต่อเนาะก็ นะครับ ก็คือหนี้เยอะนะครับ ก็มีคนถามผมอะว่าเป็นหนี้เยอะจะทำยังไงนะ ผมก็ลองจำลองอันนึงมา ซึ่งมันก็เป็นแค่แบบจำลอง เขาเรียกว่าเป็นเคสเดียวเท่านั้นจะแต่ว่าสามารถจะไปประยุกต์ใช้แล้วแต่ท่านเลยนะว่าท่านอาจจะมีหนี้ไม่ได้เยอะอย่างนี้ไม่ได้มีเงินเดือนเยอะอย่างนี้ หรือมีเงินเดือนเยอะกว่านี้ มีหนี้เยอะกว่านี้ ลองไปปรับใช้ดูนะครับอ่ะผมลองดูนะ ก็ สำหรับเคสนี้ก็คือเงินเดือนเริ่มต้นนะครับ ก็อยู่ที่ สามหมื่น นะครับ อยู่ที่ สามหมื่น นะเงินเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่น นะ เดี๋ยวนะ อ่ะโอเคนะครับ เงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่ สามหมื่น บาทนะครับ ทีนี้ สามหมื่น บาทเนี่ยก็ผมเอาเคสทั้งปีแล้วกันหนึ่งปีนะ ก็จริงๆแล้วถ้าเงินเดือนเริ่มต้นท่าน สามหมื่น เนี่ย ทั้งปีท่านจะมีเงินเดือน สามแสนหกหมื่น นะครับ ทีนี้คนคนนี้มีหนี้บัตรเครดิตอยู่ ห้าหมื่น นะ มีหนี้บัตรเครดิตอยู่ ห้าหมื่น นะ อ่าแล้วดอกเบี้ยบัตรเนี่ยผมก็ให้อยู่ที่ประมาณสัก อ่า สองเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ สองเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนปีหนึ่งก็ อาจจะเป็นหนี้บุคคลส่วนบุคคลหรืออะไรผมเป็นเป็นแค่ตุ๊กตาโมเดลนะ อ่าไม่เป๊ะนะครับ เพียงแต่ว่าอยากให้ดูเอาแนวคิดไปใช้นะครับ ก็คืออ่าถ้าสมมุติว่าเสียดอกอยู่ประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนเนี่ยก็จะดอกเบี้ยมันจะอยู่เดือนละพัน เดือนละพัน นะครับ ถ้าคนคนนี้ผ่อนจ่ายบัตรอยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับ ก็เรียกว่าเสมอตัวไปนะ <laughs> เสมอตัวนะครับ เสมอตัวแทบจะไม่ได้ ลดดอก นะครับ ลดดอกอะไรเลยนะเออลดต้นโทษทีลดต้นนะ คือหลักการง่ายๆก็คือถ้าหนี้เยอะเนี่ย ผมคิดว่าเราต้องหารายได้เพิ่ม จ่ายเงินต้นให้เพิ่มเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อที่จะไปตัดต้นบ้าง แล้วก็ถ้าเหลือลงทุนระยะยาว สามหลักการง่ายๆนะครับหารายได้เพิ่มจ่ายเงินต้นลงทุนระยะยาวนะอ่ะทีนี้คนนี้เขาอาจจะมีการผ่อนบ้านเข้ามาเพิ่มนะพอผ่อนบ้านเข้ามาเพิ่มเดือนละ สองหมื่น เนี่ยมันจะทำให้เหลือใช้อยู่แค่ เก้าพัน นะ ในเคสที่เขายังไม่ได้หารายได้เพิ่มนะครับอะไรเลยนะ แล้วก็ไม่ได้ลงทุนด้วยนะครับสุดท้ายปลายปีเขาอ่ะก็ เขาเรียกว่าอะไรถ้าเขาใช้เงิน เก้าพัน หมดเขาจะไม่มีเงินเก็บเงินเก็บเป็นศูนย์ นะครับส่วนหนี้บัตรเครดิตถ้าเขาผ่อนชำระไปเรื่อยๆเนี่ยเขาก็อาจจะมีหนี้เหลืออยู่ที่ สี่หมื่นแปดร้อยห้าสิบสาม บาท ซึ่งถ้าเขาก่อหนี้บัตรเครดิตใหม่เนี่ย อันนี้ในเคสที่เขาไม่ก่อเพิ่มนะใครฟังไม่เข้าใจฟังซ้ำได้นะไม่ต้องกังวลนะแต่ว่าถ้าในกรณีที่เขาไม่ อ่าไม่ไม่ ไม่ได้ก่อเพิ่มหนี้เขาแทบไม่ลดเลยนะครับลดไปแค่หลักยังไม่ถึงหมื่นดีนะ เออถ้ากับหนี้บัตรเครดิตเขายังท่วมอยู่เลยนะครับดอกเบี้ยบัตรก็อาจจะลดลงบ้างนะครับเพราะว่ามีการตัดต้นไปบ้างเล็กๆน้อยๆนะถ้ายังผ่อนจ่ายบัตรเท่าเดิมอ่ะก็คือเดือนละพันนะทีนี้ผมลอง scenario นะว่าให้เขาลองผ่อนจ่ายบัตรเพิ่มขึ้นเป็นเดือนละ อ่าพันห้านะครับเพิ่มอีกห้าร้อยบาทนะ อ่าเป็นไงบ้าง เดี๋ยวนะผมต้อง ทำสูตรนี้หน่อย อ่านะครับ เนี่ยผ่อนเพิ่มนะครับผ่อนเพิ่มเห็นไหมว่าตัวหนี้บัตรเครดิตเขาอ่ะก็ก็ดูเหมือนว่าจะลดลงนะครับจะลดลงนะ อ่าเดี๋ยวนะผ่อนจ่ายบัตรพันห้า ตรงนี้จะต้องหัก หักค่าผ่อนจ่ายบัตรด้วยนะ อ่าถูกต้องแล้วนะครับก็จะมีเงินเหลือใช้น้อยลงนะครับเหลือ แปดพันห้าร้อย นะครับ เหลือ แปดพันห้าร้อย นะ ดอกเบี้ยบัตรเครดิตก็ อ่านะอันนี้น่าจะผิดนะ อ่าโอเคเข้าใจละนะ เดี๋ยวผมขอแก้สูตรนิดนึงนะครับ สลับตัวเลขกัน อ่า ได้ละ อ่าถ้าเขาแค่ผ่อนจ่ายบัตรลดลงนะครับอีกหน่อยหนึ่ง นะครับ หนี้บัตรหนี้บัตรเครดิตเขาอ่ะก็ดูเหมือนว่าจะลดลงแบบไปค่อนข้างเยอะนะเยอะกว่าเมื่อกี้นี้ใช่ไหมครับถ้าสมมุติว่าเขาผ่อนจ่ายบัตรอยู่ที่พันหนึ่งอ่ะ อ่า นะครับหนี้บัตรเครดิตไม่ลดลงเลยอ่านี่ถูกต้องแล้วนะแต่พอเขาผ่อนจ่ายบัตรคนนี้ผ่อนจ่ายบัตรเพิ่มขึ้นอ่ะสมมติเพิ่มขึ้นเป็น สองพัน เลย หนี้บัตรเครดิตปลายปีจะเหลืออยู่แค่อ่า สามหมื่นเจ็ดพัน นะ สามหมื่นเจ็ดพัน นะครับทีนี้ผมลองดูอีกเคสหนึ่งสมมุติหารายได้เสริมนะเดือนละ ห้าพัน นะครับ อ่า ทีนี้เป็นไงครับ แล้วก็ไปผ่อนจ่ายบัตรเพิ่มขึ้นนะครับ สมมุติเรามีรายได้เสริม ห้าพัน แล้วนี่เนาะ เราพอเราได้รายได้เสริม ห้าพัน เนี่ย แล้วก็รายได้เสริมเราอาจจะโตโตขึ้นเรื่อยๆตามกาลเวลานะ แล้วเราไปผ่อนจ่ายบัตรเพิ่มขึ้นนะครับ ผ่อนจ่ายบัตรเพิ่มขึ้น อ่า จาก จาก สองพัน เนี่ย เราก็ไปจ่ายสัก สามพัน นะ อ่า นะครับ แล้วก็ส่วนที่เหลืออีก สองพัน เนี่ย เราเอามาลงทุนนะ อ่า เห็นไหม เราจะเห็นว่า เราจะเห็นว่าตัวพอเราผ่อนจ่ายบัตรเพิ่มขึ้นนะครับ หนี้มันลดลงครึ่งหนึ่งเลยนะ จาก ห้าหมื่น เหลืออยู่ สองหมื่นห้าพัน อ่า นี่เห็นไหมฮะ จาก ห้าหมื่น เนี่ยลดเหลือ สองหมื่นห้าพัน นะครับ ซึ่งถ้าเราทำอย่างเงี้ยไปอีกปีหนึ่งผมว่าบัตรเครดิตเราก็มีโอกาสที่จะหมดถ้าเราไม่ก่อใหม่นะครับ ในขณะเดียวกันเราจะมีเงินเหลือมาลงทุนนะครับ เดือนละ สองพัน ถ้ารวมทั้งปีแล้วเนี่ย เราก็จะมีเงินเหลือเก็บอยู่ สองหมื่นห้าพัน เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ส่วนเงินเหลือใช้เราก็ประมาณเดือนละหมื่นนะ ผ่อนบ้านก็เท่าเดิมนะ อันนี้เป็นแค่เคสเล็กๆนะครับ ก็คือถ้าเมื่อไหร่ที่เราเป็นหนี้นะครับ แล้วเรายังอาจจะยังไม่ถึงขั้นที่เลวร้ายมากนะ ผมว่าหยุดเพิ่มหนี้ก่อนอันดับแรกนะครับ ผมจะสรุปแล้วนะ แล้วก็หารายได้เพิ่มนะครับ หารายได้เพิ่มนะครับ ตรงส่วนของรายได้เสริมเนี่ยนะ หาเพิ่มนะครับ หาเสริมนะ แล้วเราก็ ผ่อนจ่ายบัตรเนี่ยเพิ่มขึ้น เพื่อที่จะไปลดต้นนะครับ แล้วที่ถ้ามีเงินเหลือจริงๆผมว่าให้เอามาลงทุนนะ ลงทุนนะครับ ลงทุนแล้วเราจะมีเงินเหลือเก็บ ซึ่งเป็นเงินก้อนนี้นะ ในขณะที่หนี้บัตรเครดิตเราก็จะเป็นไงครับ ลดลงนะ เราปรับไปใช้ดูนะครับ มันอาจจะไม่ได้เป๊ะนะ ไม่ได้เป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าหวังว่าคงจะมีแนวคิดอะไรบ้างนะครับ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆไปปรับใช้กับชีวิต ผมเป็นกำลังใจให้นะครับ อย่าท้อนะครับ ถ้าเราไม่สู้เราต้องเพิ่ม productivity ของเราด้วยการหารายได้เสริมนะ ถ้าเราเพิ่ม productivity ด้วยการหารายได้เสริมตรงเนี้ย ผมเชื่อว่าโอกาสรอดเราจะมีนะ โอกาสรอดเราจะมี แต่ถ้าเราไม่สนใจนะ ผ่อนขั้นต่ำไปเรื่อย สุดท้ายเราจะไปจบที่เขาเป็นกันนะ ก็คืออาจจะเป็นหนี้เสียนะครับ โอเคนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ